สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตำรวจโทหญิงธัญกรพิลากุลค่ะ เป็นครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาแวง ก่อนที่กสศและคณะอาจารย์ราชภัฏ จะมาสอนการแผนการสอนแล้วก็ผลิตสื่อนะคะ ทางโรงเรียน ไม่มีรูปแบบในการเรียนการสอนที่ชัดเจน กล่าวคือสอนตามบริบทของโรงเรียนค่ะ ซึ่งเน้นเฉพาะให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ แล้วก็ใช้ทักษะชีวิตให้อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขเฉยๆ แต่พอหลังจากที่กสศ และคณะอาจารย์ราชภัฏมาช่วยเรื่องการเรียนการสอนและการผลิตสื่อ ทำให้คุณครูมีความเข้าใจ และมีทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นค่ะ และได้นำบริบทของโรงเรียนของเรามาปรับ ให้ทำการแผนการสอนให้ตรงตามตัวชี้วัด และก็เหมาะสมกับตัวของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนดีขึ้น อย่างเช่นวิชาภาษาไทยค่ะ เราก็นำเอา ไอ้ฟาร์มสคูลนะคะ มาปรับใช้กับนักเรียนก็คือ ในในส่วนของดิฉันเป็นเป็นครูป หนึ่ง ค่ะ ยกตัวอย่างก็คือว่า เวลาเราเข้าสวนผักก็จะให้เด็กๆเนี่ยค่ะ ไปสำรวจผัก ว่าในแปลงของเรามีอะไรบ้าง ให้เขียนเป็นภาษาไทยก่อน แล้วพอเขียนเป็นภาภาษาไทยเสร็จ ก็จะบูรณาการเข้าไปในภาษาอังกฤษก็คือให้เขาหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ